ค่ะสวัสดีค่ะแม่ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องณดากับน้องอันดาพี่น้องคลิปนี้จะเป็นตำลาวด้วยค่ะตำลาวพัฒนาวันพุธวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 69 น้องณดาบอกเลขแล้วก็น้องอันดาก็บอกพี่น้องอยู่ในคลิปนี้มีสองอาจารย์พี่น้องเอาเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าพี่ณดาบอกตัวใด น้องอันดาบอกตัวใดพี่น้องไปเบิ่งไปชมเลยค่ะแม่น้องดามาตามน้องณดาพี่น้องทำไมปากชมพูจังเลยอ่ะ
ต่อไป
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
อยู่2 วัน
หยุด2 วันทำไมถึงหยุด
เพื่อนไปแข่งปั้นดินน้ำมัน
อ๋อเพื่อนไปแข่งดินน้ำมัน
แข่งพยัญชนะ
อ๋อเหรอแล้วหนูไม่ได้ไปด้วยเหรอลูก
หนูไม่ได้แข่ง
หนูไม่ได้แข่งเอ้าแล้วทำไมไม่เจอแม่ FC ทำไมไม่หวัดดีคะ เนี่ยสวัสดีค่ะยัง ทำยังไงคะ พูดด้วยค่ะคุณครูไม่สอนเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่จะมาขอตำลาวนะคะ วันนี้วันพุธ วันที่18แม่ขอตำลาวแล้วแต่พี่ดาจะให้ตัวไหนแต่ว่าก่อนที่จะพูด ให้คิดดีๆก่อนว่าเลขจะออกอะไรแล้วค่อยพูดรู้ไหมลูกเพราะว่าแม่ FC ใช้ตังค์ซื้อไม่ได้ใช้ใบไม้โอเคไหมคะคิดว่าตัวไหนจะออกถึงบอกโอเคไหมคะ พี่นาดาขา ตำลาวนะคะวันนี้ เก่งดีๆเลยนะคะ วันนี้ตัวไหนคะ
38 กับ 12
38 กับ 12ให้4 ตัวเลยเหรอ
10 ตัว
38 กับ 12
เอารวมกันไหม
ก็แล้วแต่พี่ดาจะให้อ่ะถ้าจะพูดแม่เขียนพี่ดาบอก38ก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ
38แล้วก็12แล้ว38กับ12อันไหนจะออกบนออกล่าง
อันไหนจะบอกออกบนหรือออกล่างเหรอ
ใช่83จะมาบนหรือมาล่าง
มา บน
83จะมาบนแสดงว่า12จะเป็นล่างถูกไหม
ใช่
83เน้นบน แสดงว่า12เน้นล่าง แล้ววันนี้ไม่ไปไหนล่ะคะ
ไม่
สรุปแล้วเลขที่ออกวันนี้คือ38กับ12ถูกไหมคะ83เน้นบน82
ล่าง
อ๋อล่างพี่น้องอย่างนี้นำกันเนาะค่ะเนาะ ป้า ปากคือแดงเถอะคุณนาย กำลังถ่ายคลิปน้องนาดาอยู่ดีพี่น้องน้องอันดาผลกลับมา ทำไมปากแดงยังลูกไปกินอะไรมาคะ
ปากชมพู
ไม่ชมพูมันแดงแล้วเนี่ย
ปากชมพู
สวัสดีแม่ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ FC
โอ้โหแต่งตัวสวยๆเลยจะไปไหนคะเนี่ย
ไปเที่ยว
จะไปเที่ยว <laughs> จะไปเที่ยวไหนคะ
ทะเล
เที่ยวทะเลโอ้โหจินตนาการเยอะนะเธอเนี่ย อันดาขาวันนี้ตำลาวนะคะ วันนี้อยากกินแซ่บๆอ่ะได้ไหมอ่ะ
ได้
ตัวไหนเนาะ
1
อะไรนะ
1 1
11มันจะมาจริงเหรอ11เนี่ย
มาจริง
ก็มันจะมาบนมาล่าง11อ่ะ
มาบน
มาบนโอ้โห11จะมาบน พี่น้อง เน้นบนเด้อค่ะ อยู่ในคลิปนี้มีทั้งเอื้อยทั้งน้องเด้อค่ะเด้อว่ารู้ว่าน้องอดากับน้องอันดาไผสิเขา พี่นาดาบอกเลขน้องอันดาก็มาบอกอีกพี่น้อง เบิ่งโอ้โหเนี่ยยิ้มให้นะสวยให้แม่ FC ดูที่ปาก <laughs> รักสวยรักงามแท้ เอาสรุปนะคะ สรุปตัวเลข ตามลาวนะคะ วันนี้วันที่10วันพุธวันที่18กุมภาพันธ์69น้องณดาบอกเลข83กับ12 83เน้นบน12เน้นล่างส่วน11คือของน้องณดาเพิ่นบอกว่ามันจะออกบนพี่น้องเน้นบน จริงๆเหรอลูกมันจะมาบนจริงๆเหรอลูก จริงๆ <laughs> พูดดังๆสิคะ
จริง
แต่ยังไงขอให้โชคดีนะลูกเด้อ ขอให้แม่ FC โชคดีกับสาวน้อยปากแดง <laughs> สาวน้อยปากแดงเหรอคะ โอ้ปากกระแดงพี่น้องเอ้ยคนนี้ยังเป็นคนที่มักแต่งตัวที่สุดเลย อ่านตื่นเช้ามาพี่น้องสิหาแนวท่าหนาท่านั่นนี่ <laughs> เพิ่งจะ4 ขวบเองพี่น้องเอ้ย จะจบป.6 ไหมล่ะลูกจ๋า จะจบป.6 ไหมคะเนี่ย
ไม่จบ
วาย <laughs> จบแล้วจะทำอะไรกินจบโอเคโอเคดีใจแม่ดีใจขึ้นมาหน่อยบอกจบ นึกว่าไม่จบจะได้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่บ้านนอกอ่ะ
ไม่ได้เลี้ยงวัว
เหรอไปเลี้ยงที่บ้านไหมที่ประเทศลาวไปไหม
ไม่เอา
ไปเถอะ
กลัว
กลัวอะไร ประเทศลาวสนุกเพื่อนก็เยอะ
ฟ้าร้อง
กลัวฟ้าร้อง แล้วประเทศไทยไม่มีฟ้าร้องเหรอ
ไม่
เฮ้ยมั่ว มันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ สรุปนะคะกับเด็กพี่น้องว่าไปแต่ละมือพอได้หัวพอได้
แม่ดู
ทำอะไรอ่ะ ดูมือนี่เนี่ยดูมือนี่เนี่ยสกปรกมากเลยอ่ะไปทาลิปสติกที่ไหนอ่ะ
แม่เห็นไหมจ๊ะ
มาไปทาลิปสติกที่ไหนจ๊ะเอาไปเลยค่ะ
ว้าว
ค่าสรุปตัวเลขนะคะตำลาววันนี้ตำลาวของน้องณดาน้องณดาให้83กับ12 83เน้นบน12เน้นล่าง ส่วน11เน้นบนคือของน้องอันดาพี่น้องคลิปนี้พี่กับน้องอยู่ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะพี่นาดากับน้องอันดาเอ้าพี่น้องรุ่นกันเนาะค่ะเนาะ ว่าพี่กับน้องผู้ใดสิมาพี่น้อง พอดีมือนี้น้องนาดากับน้องอันดาบ่ได้ไปโรงเรียนไหมคะ ที่โรงเรียนเพิ่นไปแข่งปั้นดินน้ำมันเด็กๆก็ได้หยุดกันไหมคะเอาจังไดแคปหน้าจอไว้เด้อพ่อแม่ FC เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมักกะจัดคัดกะพานพี่น้องเนาะมีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดแม่น้องอดากับ น้องๆก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องมักกะจัด ขัดคือผ่านคือเพิ่นว่าล่ะค่ะ จังใดก็ขอให้มื้อแลงนี่ขอให้มีโชคด้วยค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้แม่ FC โชคดีกับน้องณดากับน้องอันดานะคะ